คุณพิมพกาเศรษฐ์ชัยยันค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ที่น่าสนใจนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยแอบเห็นว่าในท้องตลาดก็พอมีอยู่นะคะ วันนี้เข้ามาในบริษัท Joy & Coin Corporation ก็เป็นอีกหนึ่งอย่างที่น่าสนใจ แล้วก็ได้รับความนิยมตั้งแต่กระแสเริ่มแรกตั้งแต่เริ่มมาเข้ามาเลยเนี่ยนะคะ
ใช่
ก็ต้องขอถามคุณพิมพกาก่อนเลยเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ในวันนี้ที่เอามาฝากคุณผู้ชมกันนะคะ
ค่ะ
มีอะไรบ้างคะ
ผลิตภัณฑ์ในวันนี้นะคะ เรานำมานำเสนออยู่ 2 ชนิดนะคะ คือ MedMaker Solar Box SPF 30 และอีกตัวหนึ่งก็คือ MedMaker วิตามิน E ชนิดเข้มข้น 5.5% ค่ะ
ก็คือพูดง่ายๆเอาชาวบ้านก็เป็นกันแดดตัวหนึ่งแล้วก็เป็นวิตามิน
ใช่ครีมกันแดดแล้วก็วิตามิน E บำรุงผิวค่ะ
E ตัวหนึ่ง ค่ะพูดถึงกันแดดเนี่ยจริงๆแล้วตามท้องตลาดทั่วไปค่อนข้างมีอยู่เยอะเหมือนกัน
ใช่ มีอยู่เยอะแต่ประสิทธิภาพ
ค่ะ
เราต้องมาคุยกันค่ะว่ามันดีกว่ายังไง
อ๋อ
แล้วเราควรจะเลือกใช้ยังไง
ค่ะ นี่นะคะสนใจละอ่ะ MedMaker Solar Block SPF 30 ของเราก็คือตัวนี้ใช่ไหมคะที่ใส่กล่องอยู่
ค่ะ ตัวนี้เลยค่ะ
มันมีจุดเด่นมันมีความพิเศษมันแตกต่างยังไงคะกับท้องตลาดทั่วๆไปตัวนี้
ของเรานะคะ สิ่งที่พิเศษที่สุดและสำคัญที่สุดก็คือ 1 ทำมาจาก ธรรมชาติล้วนๆ ที่เราจะบอกนี่ก็คือนะคะ มันมีสารกันแดดชนิดพิเศษ ที่มาจาก UPD Titanium Oxide
ค่ะ
และ UPD Zinc Dioxide เป็นสารชนิดพิเศษที่สะท้อนแสงเคลือบผิวของเรานะคะ
อืม
สะท้อนแสงเวลาแสงมากระทบกับผิวของเราเนี่ยสะท้อนออกไปเลยทุกอย่าง
อืม ค่ะ
UVA UVB ชนิดกว้าง ชนิดยาว และก็รวมไปถึงรังสีต่างๆด้วยค่ะ
อืม
นอกจากนี้แล้วนะคะ
ค่ะ
ยังมีสารธรรมชาติที่เรารู้จักกันดีนะคะ ก็คือตัวอะโลเวราหรือสารที่มาจาก ว่านหางจระเข้แล้วก็ตัว
ว่านหางจระเข้ค่ะ
อะโวคาโด oil
อืม
ของผลอะโวคาโด และที่สำคัญก็คือวิตามิน
ค่ะ
E บริสุทธิ์
ปกติแล้วเนี่ยเวลาเราใช้ครีมกันแดดทั่วๆไปเนี่ยส่วนใหญ่เขาก็จะมีการผสมสารเคมีหรือสารที่จะเคลือบกันแดดแต่อันนี้เนี่ยคือใช้ที่แบบว่าเป็นธรรมชาติด้วย
ใช่ เป็นธรรมชาติเป็นแบบที่สะท้อนรังสีออกไปทุกชนิด
ค่ะ
ไม่มีการดูดซึมของผิว
อืม
บางผลิตภัณฑ์เนี่ยเขามีการใช้แบบเคมี
ค่ะ
ซึ่งเคมีเนี่ยจะเป็นการดูดซับแสง
อืม
ซึ่งทำร้ายผิวของเราบางทีก็อาจจะก่อให้เกิดอาการแพ้
ค่ะ
ระคายเคือง คัน หรือว่าแสบผิวได้ แต่ตัวนี้ไม่มีเลยค่ะ รับรองค่ะ
คือนอกจากจะปกป้องผิวคุณจากแสงแดดแล้วเนี่ยนะคะเวลาแดดมาเยอะๆเนี่ยบางทีถ้ายิ่งแบบใช้ผลิตภัณฑ์ที่ไม่ค่อยดีอาจจะดูดทำให้ผิวของคุณเนี่ยเข้มมากขึ้นคล้ำมากขึ้นแต่อันนี้คือจะกระจายไปหมดเลยคือสะท้อนออกไปด้วย
ใช่ ใช่เพราะว่าผิวของคนเราเนี่ยนะคะมีเมลานินใต้ผิวหนังที่จะดูดซับแสงหรือความร้อนไว้ ซึ่งจะก่อให้เกิดผิวปัญหาหมองคล้ำได้ค่ะ แต่ตัวนี้ไม่มีแน่นอนค่ะ
ค่ะปกติปัญหาของครีมกันแดดทั่วๆไปเนี่ยนะเราเคยเห็นอยู่ตามท้องตลาดเนี่ยมันก็จะมีค่า SPF ในเรื่องของการกันแดดมี
ค่ะใช่
15 20 30 50 60 ก็เคยเห็นจริงๆแล้วเราควรจะใช้เท่าไหร่กันแน่แล้วอะไรที่มันเหมาะสมล่ะคะ
ใช่ จริงๆแล้วทางการแพทย์นะคะบอกว่า SPF 15 นี่ก็เพียงพอแล้วแต่ทุกวันนี้นะคะโลกของเรานี่ก็ร้อนขึ้นร้อนขึ้นทุกปีอย่างที่เรารู้ๆกันนะคะ แดดนี่ก็แรงกล้าฉะนั้นเราผลิตมา 30 นี่เพื่อเพิ่มความมั่นใจให้แก่ผู้ใช้สินค้าค่ะว่า ยังไงก็ไม่สามารถทำร้ายผิวเราได้แน่นอนค่ะ
ก็คือปกป้องได้แล้วจริงๆแล้ว 30นี่ก็เพียงพอแล้วนะ
ปกป้องได้ เพียงพอมากเกินพอแล้วค่ะ
อ๋อบางคนแบบว่าเข้าใจผิดว่าแบบเอ๊ะยิ่งเยอะยิ่งดีเราจะต้องเลือกตามที่มันเยอะหรือเปล่า
อ๋อไม่ใช่ค่ะไม่จริงค่ะ
ค่ะก็ไม่เกี่ยวกันนะบางทีเห็นเขาบอกว่ามีค่าเยอะๆแต่ถ้าเราทานในปริมาณที่ไม่เยอะมากมันก็ไม่สามารถจะปกป้องได้ขนาดนั้นด้วย
ไม่เกี่ยวกัน อย่างตัวนี้นะคะไม่ต้องใช้เยอะเลยค่ะ
ค่ะ
ใช้แค่ประมาณเม็ดถั่วเหลืองเอง
นิดเดียว
นิดเดียวค่ะเพราะว่าตัวนี้เนี่ย จะปกป้องได้ยาวนานถึง7ชั่วโมงเลยทีเดียวค่ะ
ก็คือทั้งวันตอนเช้าออกไปนอกบ้านได้
ใช่ แต่เราก็จะทาซ้ำได้เหมือนกันถ้าสมมุติเรารู้สึกว่าวันนี้เราซับหน้าบ่อยมีเหงื่อออกเยอะเราก็ซับได้เอาและที่สำคัญนะคะตัวนี้กันน้ำได้ด้วยค่ะ
กันน้ำเวลาเหงื่อออกออกกำลังกายตากแดด
ใช่เหมาะกับประเทศของเรามากซึ่งบอกว่าเป็นประเทศที่ร้อนชื้นเวลาร้อนนี่เหงื่อก็จะออกเยอะซับหน้าบ่อยก็จะช่วยได้เยอะไม่เหมือนกับตัวอื่นๆเวลา
ค่ะ
โดนแดดเหงื่อออกแล้วหน้าเราก็จะมันเยิ้มตัวนี้ไม่มีค่ะ
อ๋อ ค่ะอันนี้เพราะฉะนั้นถ้าสมมติทาออกไปเล่นกีฬาก็ได้สบายมากเลยนะคะ
ใช่โดยเฉพาะไปว่ายน้ำนี่เลยกันน้ำได้ด้วยกันแดดได้ด้วย
ค่ะปัญหาอีกอย่างหนึ่งของกันแดดทั่วๆไปเนี่ยคนก็จะแบบว่าหงุดหงิดกับความเหนียวเหนอะหนะมันโดยเฉพาะผู้หญิงบางคนนะคะทาครีมเสร็จนะพอปกป้องผิวจากแส่งแดดเนี่ยแต่งหน้ามันจะเป็นคราบตัวนี้เป็นยังไงบ้าง
ใช ไม่เป็นเลยค่ะนี่นะคะเดี๋ยวจะให้ดูเลย
ค่ะ ขออนุญาตลองค่ะ
ลองเลยค่ะ
อันนี้ก็เป็นเนื้อครีมจริงๆแล้วแค่นี้เนี่ยทั่วใบหน้าเลย
ใช่นี่ให้เยอะไปนะเนี่ยค่ะ
<laughs> ไม่ต้องใช้เยอะขนาดนี้
ค่ะลองเกลี่ยดูนะคะเนื้อครีม สีขาวมีกลิ่นหอมนะคะ
ค่ะ
เกลี่ยง่ายเกลี่ยให้ทั่วใบหน้าเกลี่ยเบาๆนะคะมันจะค่อยๆกระจายไปทั่วค่ะไม่ต้องคิดว่านิดนิดไปหรือเปล่าเราต้องใช้เยอะทาลงไปนิดเดียวเนี่ยค่ะได้ทั่ว
ค่ะอันนี้คือ วิหอมเลย
ใบหน้าเลยหอม
หอมนะขนาดอยู่ตรงนี้ยังไม่
ลอง สักแป๊บหนึ่งนะคะจะรู้สึกได้ว่ามันไม่เหนอะแล้วก็ไม่หนา
ค่ะ
บางตัวนี่นะคะเหนอะหนาและยังจะเป็นบ่อเกิดให้เกิดสิวอักเสบด้วยเพราะมันอุดตันผิวหนังเราค่ะ
ค่ะนี่ซึมไปแล้วเรียบร้อยแล้ว มีกลิ่นหอมอ่อนๆจากธรรมชาตินะคะแล้วก็ไม่เหนียวเลยแบบนี้ก็แต่งหน้าทาแป้ง
ใช่ ที่สำคัญนะคะบางคนผิวแพ้ง่าย ผิวบางตัวนี้ไม่แพ้แน่นอนค่ะ
ค่ะ
รับรองเพราะว่าอย่างที่บอกนะคะว่าตัวนี้พิเศษมากจากธรรมชาติเท่านั้นค่ะ
นี่เพราะฉะนั้นใครที่กลัวแบบว่าเป็นผิวแบบอ่อนโยนหรือว่าไม่อยากลองผลิตภัณฑ์ใหม่ๆกลัวแบบว่าจะแพ้ง่ายไม่เลย
ลองก่อนค่ะ
หมดปัญหา
ลองนิดนึงลองอาจจะลองตรงข้อพับ
ค่ะ ค่ะ
ที่บอบบางของเรานะคะลองแตะไปนิดนึงแล้วทิ้งไว้สักประมาณ 5-10 นาทีแล้วลองดูนะคะถ้าไม่มีผื่นแดงแสดงว่าเราไม่แพ้แต่การันตีค่ะว่าไม่แพ้
Joy Soap นะคะแล้วก็ Joy Smooth Gel นั่นเองนะคะหลายคนก็เริ่มอยากจะรู้ละว่าพอป้าพรได้สูตรมานะคะจากคุณตา
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะค่ะ
ดั้งเดิมเลยแล้วก็มีการมาเรียนเพิ่มเติมด้วยนะคะรวมถึงลูกของป้าพรเองก็เป็นแพทย์แผนไทยเอามาประยุกต์คิดออกมาทำออกมาเป็นผลิตภัณฑ์อะไรก่อนเลยตอนนั้น
ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะค่ะใช่ค่ะ ค่ะทีแรกเราก็ทำสบู่นะคะทีแรกทำเป็นผงๆก่อนนะคะ
ค่ะ สบู่อย่างนี้ตอนปัจจุบันนี้คือเป็นแบบนี้ตอนแรกเป็นผง
เรา <coughs> เป็นผงก่อนค่ะเราก็เอาสมุนไพรทั้งหมดเนี่ยมีกี่ตัวใช่ไหมคะที่เราก็ค่อยๆศึกษามานะคะเอ้ยเอาตัวนั้นมาลองดูมาตรงนี้มาลองดูศึกษามาดูก็ใช้เวลานานพอสมควรนะคะแล้วก็
ค่ะ อืม
เอามาบดใช่ไหมคะเมื่อก่อนเราใช้ตำๆเอาเนาะตำๆตอนนี้เราใช้เครื่องมือสมัยใหม่ละนะคะเอามาบด
ค่ะ
สังเกตไหมตอนแรกๆมันจะหยาบๆหน่อยนะคะเอามาบดให้ละเอียดมีทั้งหมดนี้20กว่าตัว โอ้ทำไม
20กว่าชนิดเหรอฮะ
ใช่ใช่ค่ะก็หลักๆก็มีไพลที่เล่าไปตั้งแต่ตอนแรกนะคะ
ค่ะ ค่ะ
มีขมิ้นนะคะแล้วก็มีแป๊ะจีนะคะแป๊ะจีเป็นแท่งๆขาวๆนะคะไอ้ตัวนั้น
ไม่เคยได้ยินนะอันนี้ อืม ค่ะ
อันนั้นก็จะช่วยบำรุงด้วยนะคะแล้วก็มีพวกซัวเซานะคะมีโสมนะคะแล้วก็มีพวกเถาวัลย์ที่เป็นฟองอะนะคะแล้วก็เกสรทั้งเก้าค่ะ
อืม ค่ะ
มีมะลิใช่ไหมคะที่บอกไปบุญนาค
อืม
แล้วก็ มีหลายตัว
หลายอย่างค่ะ
เกสรบัว
เกสรดอกไม้ต่างๆมารวมกัน
พวกนี้นะคะเกสรดอกไม้ต่างๆ
ค่ะ
ทั้งหมดประมาณ9ตัว
ทำออกมาเป็นผง
นะคะ เป็นผงค่ะ
ค่ะแล้วใช้ยังไงอะคะ
ผงเสร็จแล้วอู้ทำไงดีสมัยก่อนสุภาพบุรุษไม่ได้ใช้นะ
ค่ะ
มีแต่สุภาพสตรีถูกไหมคะเราก็จะมาพอกบางทีนะคะมันก็
ค่ะ ทาตัวพอกทิ้งเอาไว้
ทาตัวพอกค่ะประมาณสักอาทิตย์หนึ่งเราทำสัก2-3 ครั้ง
ค่ะ
อุ้ยผิวดีเลย
ผิวผ่องผิวสวย
ผิวสวยค่ะใช่ค่ะแต่ทำไมเอ๊ะทำไงเราจะทำเป็นสบู่ได้ใช่ไหมคะเราก็ไปเรียนเพิ่มเติม
อืม อืม
ไปเรียนทำสบู่เอ๊ะ เขาก็ใช้พวก กลีเซอรีนใช่ไหมคะกลีเซอรีนไขมันสัตว์อะนะคะค่ะมีโซดาไฟด้วยแล้วก็มีพวกกรดพวกด่างอะไรเงี้ย
ค่ะ ผสมกันออกมาเป็นสบู่
ไม่ผสมออกมาไม่เอา
ค่ะ ไม่อยากใช้แบบนั้น
เราไม่อยากใช้แบบนั้นทำยังไงเราจะทำให้มันบริสุทธิ์นะคะไม่ต้องไปใช้พวกเคมีนะคะคือฟองเราได้แล้วจากเถาวัลย์ชนิดหนึ่งใช่ไหมคะที่บอกแต่ต้นนะคะที่เราเคยเอามาแช่ซักผ้า
อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืม
ใช่ไหมคะค่ะตอนนี้เราได้ตัวนั้นมาแล้วตอนนี้ว่าเอ๊ะทำไงว่าเราไม่อยากใช้พวกเคมี
ไม่อยากให้มีเลยอ่ะอยากให้เป็นธรรมชาติทั้งหมดเลยต้องหาอะไรมาดัดแปลงให้มันสามารถทดแทนกันได้ฟอกก็ต้องมีฟองฟอกหน้าฟอกตัวก็ต้องลื่น
นะคะ ค่ะ ใช่ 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 ใช่ค่ะแล้วก็ไม่ให้มัน
ค่ะทำยังไงดี
ไม่ให้มันกัดผิวด้วยนะคะไม่ทำลายผิวด้วยอะไรเงี้ยก็เราก็มาเอาผสมกับพวกน้ำนม
ค่ะ
ค่ะมีพวกน้ำนมข้าวแล้วก็จะมีพวก น้ำมันพืช
อืม
นะคะน้ำมันพืชน้ำมันมะพร้าวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ทดลองอยู่นาน
ค่ะ
ค่ะทดลองอยู่นานเลยค่ะกว่าจะออกมาเป็นก้อนนี้นะคะ
แล้วก็ได้เป็นแบบว่าสูตรโดยที่เป็นธรรมชาติหมดเลย
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ไม่ต้องใช้เคมีไม่ต้องใช้สารอะไรที่ทำให้เกาะเกิดออกมาเป็นก้อนสบู่
ใช่ใช่ค่ะถูกต้องอันนี้เป็น
โอ้ค่ะ
สมุนไพรที่เป็นหนึ่งเดียวจริงๆนะคะค่ะ
ค่ะ ก็ออกมาเป็นอันนี้ละค่ะคุณผู้ชมค่ะสบู่จอยโซฟนะคะแล้วก็เป็นสินค้าที่เข้ามาในบริษัทนี้เป็นต้นๆเลย
ค่ะ ต้นๆค่ะเป็นตัวที่สองของบริษัทเจริญโอสถ
โอ
ค่ะทีแรกบ้ริษัทเรามีหยงเหิงขวดเดียวใช่ไหมคะ
ค่ะ
ต่อมาก็เป็นสบู่ก้อนนี้แหละค่ะ
ก้อนนี้ละค่ะนะคะ
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
โอ้โหแล้วก็แน่นอนสรรพคุณมากมายเลยถ้าสมมุติว่าคนใช้ไปแล้วเนี่ยมีสรรพคุณอะไรบ้างคะคร่าวๆสำหรับคนที่เป็น
คือที่เราไม่เหมือนใครเนี่ยและไม่มีใครเหมือนเนี่ย
ค่ะ
ฟอกนอนได้
ฟอกนอนได้
สบู่อะไรจะฟอกนอนได้
ปกติสบู่ฟอกก็ต้องอาบน้ำแล้วก็ต้องล้างออกสิคะป้าพรมาทิ้งไว้บนตัวได้ยังไง
ใช่ ถูกต้องถูกต้องถูกต้องมันจะต้องหนึ่งกั
ค่ะ
ดผิวนะคะเขาเรียกมันจะสองแล้วก็มันจะเหนียวเหนอะหนะ ใช่ไหมคะแต่ส่บู่ก้อนนี้อัศจรรย์มาก
อืมใช
เพราะไม่เราไม่มีสารเคมีเหล่านั้นแล้วไม่มีพวกกลีเซอรีนพวกนี้ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นมันจะไม่เหนียวเหนอะหนะ
ค่ะ อืม
เวลาเราฟอกมันก็จะแห้งเหมือนแป้งใช่ไหมคะที่ใช้เป็นยังไง
ค่ะ เคยลองใช้แล้วแล้วมาแห้งเหมือนแป้งจริงคุณผู้ชมคือเราอาบน้ำเนี่ยเราฟอกสบู่ปกติหรือบางคนบอกว่าฟอกเสร็จปุ๊บ
ใช่ไหมคะ เออ ทิ้งไว้นิดหนึ่งค่ะ
ล้างออกปกติแต่บางจุดสมมติแหมตรงนี้มันอยากให้ผิวดีนะเอามาถูทิ้งเอาไว้พอแห้งปุ๊บไม่เหนียวเลยแล้วเป็นเหมือนเราทาแป้งขาวๆอ่ะนอนไปได้เลย
ใช่ใช่ ใช่ใช่แล้วโดยเฉพาะเขาเรียกว่าจักระแล้วงแขนใช่ไหมคะ
ค่ะ ใต้วงแขน
แล้วบางทีเราไปใช้พวกโรลออนพวกอะไรเยอะๆบางทีมันจะคล้ำใช่ไหมคะ
อืมค่ะ
ไม่สามารถที่จะใส่สายเดี่ยวยกแขนได้อะไรเงี้ยสบู่ก้อนนี้ช่วยได้
ฟอกทิ้งใต้วงแขนด้วยนะคะ
ฟอกทิ้งค่ะใช่ คือฟอกตอนนอนก็ได้ค่ะอาบน้ำเสร็จก็ทาบางๆ
อืม
นะคะค่ะแล้วก็นอนเช้ามาล้างออกไม่เป็นอะไร
อืม
แล้วผิวก็จะสวยนะคะแล้วก็จะไม่กลิ่นก็จะลดลง
ค่ะ ค่ะ
ค่ะนะคะ
สำหรับคนที่มีกลิ่นตัว
ค่ะ
ผู้ชายผู้หญิงใช้ได้หมด
ค่ะใช้ได้หมดเลยค่ะใช่ค่ะคือเนี่ยค่ะอยากให้ทุกคนได้ใช้นะคะให้ทดลองใช้ดูนะคะที่พูดทั้งหมดก็ไม่ต้องเชื่อนะคะเดี๋ยวจะว่าอุ้ยทำไมโฆษณาจังเลยอะไรเงี้ยให้ทดลองด้วยตนเองสองมันจะไม่สิ้นเปลืองหนึ่งนะคะอย่างผิวหน้าเนี้ยอย่างสิวเนี้ยเราก็ไม่ต้องไปใช้ยาใช้อะไรให้มันสิ้นเปลืองใช่ไหมคะสบู่ก้อนเดียวนี่เอาอยู่หมดเลยนะคะอันนี้ก็ฝากไว้ด้วยอยากให้ทดลองใช้นะคะสินค้าไทยแล้วก็เป็นของคนไทยเรานะคะเป็นสูตรโบราณ
ค่ะ อืม ค่ะ
มีก้อนเดียวในโลกจริงๆนะคะค่ะ
นี่ค่ะ
ไม่เหมือนใครและไม่มีใครเหมือน
ค่ะ
คนคิดไม่ถึงนะคะว่าสบู่มันจะเป็นไปได้เหรอมันจะดีอย่างนั้นจริงเหรออะไรเงี้ยอันนี้ให้ทดลองด้วยตนเองนะคะค่ะยังไงก็ขอฝากไว้ด้วยนะคะ
เอาละค่ะ ค่ะขอบคุณเจ้าของผลิตภัณฑ์จอยโซฟนะคะคุณมนัสนันท์ศรีพลาวงศ์หรือว่าป้าพรขอบคุณค่ะ
ค่ะค่ะ ค่ะค่ะดีค่ะค่ะ
ค่ะ วันนี้หมดเวลาแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะสำหรับคนที่อยากจะได้รายละเอียดเพิ่มเติมนะคะเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ก็สามารถเข้าไปดูได้ที่เว็บไซต์ของเรานะคะหรือว่าจะโทรเข้าไปสอบถามได้ที่เบอร์ call center เช่นเดียวกันนะคะตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอนี้ค่ะวันนี้เราสองคนลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ